ราศีกุมเป็นราศีที่มีดาวยูเรนัสเป็นดาวปกครอง ซึ่งเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง และความคิดสร้างสรรค์ในเดือนนี้ชาวราศีกุม จะได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีพิจิกส่งผลให้เกิดโอกาสใหม่ๆ และการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นในหลายๆด้านของชีวิต ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีกุมจะพบกับความท้าทายและโอกาสใหม่ๆ ในการทำงานดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมดวงด้านการงานให้ก้าวหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารเทคโนโลยี และนวัตกรรมใหม่ๆ คุณอาจได้รับมอบหมายโครงการสำคัญที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และทักษะการแก้ปัญหา มีโอกาสได้ร่วมงานกับทีมใหม่ หรือได้ทำงานในตำแหน่งที่ท้าทายมากขึ้น ความสามารถในการคิดนอกกรอบของคุณจะเป็นที่ยอมรับและชื่นชมจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา อย่างไรก็ตามควรระวังความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานในช่วงกลางเดือน เนื่องจากดาวอังคารอาจส่งผลให้เกิดความตึงเครียด ในที่ทำงาน สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสมัครงานหรือสัมภาษณ์งาน โดยเฉพาะในสายงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการสื่อสารหรืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์คุณอาจได้รับข้อเสนองานที่น่าสนใจจากบริษัทที่มีชื่อเสียงหรือสตาร์ทอัพที่กำลังเติบโต ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีกุมในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมโชคลาภ และเพิ่มโอกาสในการหารายได้เพิ่มเติม อาจมีโอกาสได้รับโบนัส หรือค่าตอบแทนพิเศษ จากผลงานที่โดดเด่น การลงทุนในช่วงต้นเดือนมีแนวโน้มที่จะให้ผลตอบแทนที่ดี โดยเฉพาะการลงทุนในเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆ ควรระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วงกลางเดือน เนื่องจากอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น การวางแผนการเงินระยะยาวเป็นสิ่งสำคัญ ควรพิจารณาการออมหรือการลงทุนเพื่อความมั่นคงในอนาคต สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจพบกับโอกาสในการขยายกิจการหรือเริ่มโครงการใหม่ ที่สร้างรายได้เพิ่มเติมการร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจ หรือการหาแหล่งเงินทุนใหม่ๆ มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในเดือนนี้ ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีกุมที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองอย่างมาก ดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมสร้างความกระตือรือร้นและความอยากรู้อยากเห็น คุณจะมีความสนใจในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะในสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ หรือนวัตกรรม การทำงานกลุ่มหรือโครงงานร่วมกับเพื่อนร่วมชั้นจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี อาจมีโอกาสได้เข้าร่วมการแข่งขันทางวิชาการ หรือนำเสนอผลงานในเวทีสำคัญ ควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาทักษะการนำเสนอและการสื่อสาร ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในอนาคต สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตร หรือสถาบันการศึกษาที่สนใจการสมัครทุนการศึกษาหรือโครงการแลกเปลี่ยนมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีกุมที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายฐานลูกค้า และเพิ่มยอดขายดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมดวงด้านการค้าและการสื่อสารกับลูกค้า ยอดขายมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนและปลายเดือน การใช้กลยุทธ์การตลาดใหม่ๆ หรือการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในธุรกิจจะช่วยดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้น อาจมีโอกาสได้ร่วมงานแสดงสินค้าหรืองานอีเวนท์ที่จะช่วยเพิ่มการรับรู้แบรนด์และยอดขาย ควรให้ความสำคัญกับการบริการลูกค้าและการสร้างความประทับใจเพื่อรักษาฐานลูกค้าเดิมและดึงดูดลูกค้าใหม่ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการทำสัญญาหรือข้อตกลงทางธุรกิจในช่วงกลางเดือน เนื่องจากอาจมีความเข้าใจผิด หรือการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ สรุป เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีกุม ในหลายๆด้านทั้งการงานการเงินการเรียนและการค้าขายดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมดวง และเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้กับคุณอย่างไรก็ตามความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงและพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การใช้ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมในการทำงาน หรือการเรียน จะช่วยให้คุณโดดเด่น และประสบความสำเร็จ ในขณะเดียวกันก็ควรระมัดระวังในเรื่องการสื่อสารและความสัมพันธ์กับผู้อื่นเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นได้ ท้ายที่สุดการรักษาสมดุลระหว่างการทำงานหนักเพื่อบรรลุเป้าหมาย และการดูแลสุขภาพกายใจของตนเองเป็นสิ่งสำคัญการพักผ่อน ที่เพียงพอและการทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดจะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับความท้าทายต่างงองอได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นจงเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตใช้ความคิดสร้างสรรค์และความสามารถพิเศษของคุณให้เป็นประโยชน์ และอย่าลืมที่จะดูแลตัวเองไปพร้อมๆกันเดือนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิตของชาวราศีกุมอย่างแน่นอน ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวกุมที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันดาวศุกร์ที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ของคุณจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความใกล้ชิด ระหว่างคุณกับคู่รักมากขึ้น คุณอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์กำลังก้าวเข้าสู่ระดับที่ลึกซึ้งขึ้นมีการพูดคุยถึงอนาคตร่วมกันมากขึ้น หรืออาจมีการตัดสินใจสำคัญสำคัญเกี่ยวกับชีวิตคู่เช่นการแต่งงานการมีบุตร หรือการซื้อบ้านร่วมกัน อย่างไรก็ตามดาวอังคารที่โคจรราศีของคุณอาจทำให้เกิดความขัดแย้งหรือการโต้เถียงกับคู่รักได้ง่ายคุณอาจรู้สึกหงุดหงิด หรือใจร้อนมากกว่าปกติ ดังนั้นควรระมัดระวังในการสื่อสารและพยายามรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายอย่างเปิดใจ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกัน เช่นการเรียนรู้ทักษะใหม่ การท่องเที่ยว ในสถานที่แปลกใหม่ หรือการเริ่มต้นงานอดิเรกร่วมกันสิ่งเหล่านี้จะช่วยเติมเต็มความสัมพันธ์และสร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน ในช่วงกลางเดือนอาจมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นที่ท้าทายความสัมพันธ์ของคุณแต่หากคุณและคู่รักร่วมมือกันแก้ไขปัญหาจะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้นในที่สุด ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวกลุ่มที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆ ดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะช่วยเสริมเสน่ห์ และความมั่นใจให้กับคุณทำให้คุณดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้มากขึ้น คุณอาจได้พบกับคนที่ถูกใจ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดเช่นงานสัมมนากิจกรรมอาสาสมัครหรือแม้แต่ในโลกออนไลน์การเปิดใจและกล้าที่จะทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ จะนำมาซึ่งโอกาสในความรักที่น่าสนใจ อย่างไรก็ตามดาวเนปจูนที่โคจรย้อนในราศีของคุณอาจทำให้คุณมองโลกในแง่ดีเกินไปหรือเพ้อฝันมากเกินไปเกี่ยวกับความรักควรระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์และไม่ควรรีบร้อนผูกมัดตัวเองกับใครสักคน โดยไม่รู้จักกันดีพอ ในช่วงปลายเดือนคุณอาจได้พบกับคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกับคุณและมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีแต่ควรให้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีในการพัฒนาเติม และทำความเข้าใจกับความต้องการที่แท้จริงของคุณในเรื่องความรักการทำสมาธิหรือการเขียนไดอารี่อาจารย์ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้นและพร้อมที่จะเปิดใจรับความรักครั้งใหม่ สำหรับคนที่เพิ่งผ่านความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมาเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเยียวยาและการก้าวผ่านคุณจะรู้สึกมีพลังและพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ในเรื่องความรัก โดยสรุปแล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและท้าทายสำหรับชาวราศีกุมในเรื่องความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดต่างมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้และเติบโตในด้านความสัมพันธ์การเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการให้เวลากับตัวเองและคนรักจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่ความสุขในความรัก